สวัสดีครับเจฟนะเว้ยฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมเจฟนะเว้ย EP นี้จะพามาดูรถน่ารักน่ารักนะครับผมนั่นก็คือรถ Monkey นะครับผมสวยๆคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาเขาไปดูว่าเจ้าของรถเขาก็อยู่ด้วยเดี๋ยวได้ถามเขาเลยว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ พี่ป๊อปสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ วันนี้เราพามาดู Monkey ที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะอะไหล่แน่นเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เด็กๆที่อยากแต่งรถ Monkey นะครับให้ป๊อปบอกเลยว่าอันเนี้ยไล่จากหัวมาเลยพี่ข้างบนเลยปั๊มซ้ายขวา
ข้างบนก่อนละกัน ก็ต้องบอกก่อนว่า Monkey เนี่ยรถเดิมๆนะครับมันจะเป็น ดรัมเบรกนะครับมันไม่ได้เป็นดิสเบรกนะฮะอันนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนนะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดหน้าหลังก็ข้างบนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นปั๊มของ Brembo นะครับ ก้านเหรียญเงินนะครับแล้วก็ใส่ประกับทดเข้าไปฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปั๊มคลัตช์ปกติแล้วมอเตอร์ไซค์มันจะเป็นคลัตช์สายสลิง
คัดสาย พี่เป็นคัดน้ำมัน
นี่ผมเปลี่ยนเป็นคลัตช์น้ำมันแทนนะครับไม่ก็เปลี่ยนเป็นของแต่งของทาเกกาวะ
ใบนี้มันเหมือนตอนสมัยยุค KR พี่
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับ
อันเดียวกันใช่ป่ะยุค KR นะ
ใช่ครับไม้ลักษณะหน้าตาจะเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่จุดยึด
อันนี้ของ
ครับเขาก็สร้างจุดยึดมาตรงรุ่นสำหรับพวกมังกี้
ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนี่
ออยเอิร์นนะครับเป็นจานฉายหน้าเป็นของมาแชลนะครับ
อันนี้คือ oil เอิร์ปกติเลยที่เขาใส่กันเมื่อก่อนเลย
ออยปกติ ใช่ครับแต่ว่าเรามาสร้างขาขึ้นมาใหม่
แล้วก็กันสะบัด O-ring ตัวสั้น
กันสะบัดโอลินใช่ครับใช่แล้วก็
แล้วก็มีปลดไวสายเบรกปลดไว
ใช
อันน่ี้คือของที่ต้องมีสายปลดไวมันปลดไวได้นะครับ
ใช่ครับเวลา service มันก็จะง่ายนิดนึง
เวลา service ปั๊มจ็อก
ครับผม
จานนี้จานอะไรพี่จานแบบนี้
อันนี้เป็นจานทาเกกาวะ 170 มิล
โชว่าอันนี้โชว่าพี่
โช้คหน้าทาเกเหมือนกันครับ
ทาเกียนี่คือทำเหมือนโชว่าเลยเหรอพี่
ใช่ใช่คล้ายๆกันครับ
แต่กระบอกจะสั้นกว่า
กระบอกสั้นกว่าใช่ครับกระบอกสั้นกว่า
อันนี้คือใส่พวกรถป๊อป ZX ได้ไหมพี่ได้
จริงๆรถป๊อป ZX เขาก็จะมีตรงรุ่นของเขาอีกใช่อันนี้มันตรงรุ่นของมังกี้แล้วก็เรื่องของล้อก็เป็นล้อเดโทน่าเป็นล้อแบบ
มันเป็นโชว่ามันของเขาพี่
tubeless
นี่ผมถ้ามองเนี่ยผมนึกว่าล้อกระทะนะเว้ยพี่
ไม่ต้องใช้ยางใน คล้ายๆคือของเดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะพี่เป็นล้อประกบ
ผม เพิ่งสังเกตว่า ครับครับ
แล้วก็ใส่ยางในแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ยางในละเป็นล้อ tubeless
อ๋อ
ไม่มียางในใช่ครับ
ผมก็มองว่าไอ้ล้อกระทะป่ะวะอ๋อ spacer เนี่ยอ๋อไม่ใช่ล้อกระทะ
<laughs> ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่ที่เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเราไปเครื่องยนต์ต่อ
ครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยรถเดิมๆเนี่ย
นี้
standard มันจะเป็น 50 cc นะครับอันนี้เนี่ยผมก็ได้มีการอัปเกรดเป็นชุด kit ของแบรนด์คิตาโกะ124 cc นะครับเป็นหัว 4 วาล์วเป็น twin cam แล้วก็คลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์แห้งของทาเกกาวะ
มันจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนดูคาติมันจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนดูคาติ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีเกียร์โยงมีท่อ Over Racing นะครับ
ท่อนี้ over นี่นะครับท่อ over
ใช่ครับท่อ Over Racing ไทเทเนียม
ท่อ over ก็โช้คหลัง จะเป็น
โช้คหลังเดโทน่านะครับ
นี่เป็นป๊อปโลโก้ธรรมดาแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็มีสายหัวเอิญแบบหัว
เป็นดิสเบรก
ก็ปั๊มล่างน่าจะเป็นปั๊ม
ผีเสื้อเป็นผีเสื้อเล็ก
นี่เป็นบางคนทาเกียพี่
บางคนแต่งของทาเกครับ
และที่สำคัญเลยไอ้สำคัญอย่างนั้นเลยครับผมอยากรู้เลยเนี่ยคือลายเซ็นเจ้าของสำนักแน่เลยเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับ อันนี้เป็นลายเซ็นของเจ้าของสำนัก G Craft นะครับก็
คือสำนักคือที่ผลิตของเฮียโยงนี่ใช่ไหมพี่
เป็นของใช่ใช่ผลิตแบรนด์ G Craft อะครับอะไรที่เป็นแบรนด์
เอ๊ะ อันนี้คืออะไร
G Craft เนี่ยเขาจะเป็นคนผลิต
อันนี้ หมดทุกคนเลยใช่ไหมพี่เนี่ยนะ
ทุกคนแต่ว่าอันนี้ของคุณโคโดโร่อันนี้ของคุณเคน
โคตาโร่ ก็คือของที่ผลิตครับ
นะครับก็คือของแบรนด์ G Craft ทั้งหมด
อันนี้มีด้วยเนี่ย โอเวอร์เลซิ่งเจแปนก็คือท่อนะครับหมดเลย
Over Racing ครับ ก็คือเป็นไคโจ้เลยไคโจ้เลยไคโจ้
สมมติว่าซื้อท่อโอเวอร์อะไรก็คือ
อือฮึ
เป็นของโอเวอร์ทุกอย่างโอ้โหนี่ลายเซ็นเขาเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่เขาบินมาหาพี่ป๊อปเหรอเนี่ยพี่เขาถึง
เขาบินมาหาผมที่บ้าน เขามาเที่ยวที่บ้าน
แล้วทำไมถึงเขาถึงบินมาหาพี่ผมอยากรู้พี่เป็นอะไรกับที่ทางนั้น
ก็ เอางี้ดีกว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายเขา นะครับในไทยแล้วก็
ในไทยไม่ใช่ คือ ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เป็นโอเวอร์นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยไปญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวหาเขาเวลาแกมาเมืองไทยแกก็มาหาผม
โอเค อืม โหถือว่าเราเจอตัวจริงเลยนะครับมีเพจไหมเผื่อน้องๆที่เขาแต่งรถอยู่เขาอยากสั่งพี่
ครับ เพจของผมก็คือชื่อเพจ Garage for Friend ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับด้านล่างกระดาษฟอ
ได้ครับ Garage for Friend ครับผม
ร์เฟน คือน้องๆคนไหนอยากได้ของแต่งรถพวก Monkey
ครับ
NSR หรือว่ารถเล็กที่ของญี่ปุ่น
รถเล็กมินิไบค์ครับ
มินิไบค์ต่างๆก็
ครับ
ไม่รู้ว่าจะหาอะไรนะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือว่ามีงบเท่าไหร่ให้ปรึกษาพี่ป๊อปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจพี่ป๊อปไว้ให้นะครับผม
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เผื่อน้องๆคนไหนแบบ อยากเนี่ยผมมีอยู่แสนนึงอะพี่
ครับ
แล้วผมแบบซื้อ Monkey 125ซื้อศูนย์มาเงี้ยแล้วผมไม่รู้จะแต่งอะไรแบบว่าให้เขาไปปรึกษาเลยว่าผมบางคนแบบเปิดคลิปดูใน
ครับ ครับ ได้ครับ
YouTube กันแล้วก็
ครับ
อาจจะแบบไม่ได้อะไรเยอะพี่อย่างแต่อย่างพี่เนี่ยคือเป็นคนนำเข้าของหมดอย่างเงี้ยพี่จะสามารถให้คำตอบน้องว่าอ๋อแสนหนึ่งควรใส่นี้นะไม่ใส่นี้นะเดี๋ยวค่อยใส่
อาจจะไม่เข้าใจ ครับ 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 ครับ
เพราะพี่น่าใช้ของมาเยอะมากๆแล้ว
ครับใช่ครับหลากหลายแบรนด์ครับหลากหลายแบรนด์
พี่ก็น่ารู้เลยว่าอันไหนคือเหมาะกับไม่เหมาะราคานี้
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะถ้าแบบบางคนมันมีงบแล้วแบบใส่ส่งๆมีแสนหนึ่งเนี้ยไปใส่โลโก้แดงเลย
ครับ
คือไม่ได้แบบไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนแสนหนึ่งมองว่า
ไม่ได้เยอะ มันต้องให้มันพอดีอะครับคือบางครั้งโลโก้แดงเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับรถเล็กสักเท่าไหร่
ใช่พี่ แต่ สไตล์เด็กๆอ่ะคิดว่ามันต้องสุดด้วยคนไทยพี่ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องเป็นแมงสาบ
ครับ
โลโก้แดง
ครับ
แต่ผมอยากให้แบบเนี่ยคือการ feel แต่งรถที่ว่าอาจจะได้เงินได้ของไม่
ได้ของเยอะ
ได้แรงมากแต่ได้ของครบ
ใช่ครับได้หลากหลายได้หลากหลาย
มากกว่า เพราะถ้าญี่ปุ่นเขาแต่งรถเขาจะแบบเน้นของครบของแต่งแบบครบไม่ได้แบบไม่ได้สุดอ่ะ
ใช่ครับเอาให้ใช้แล้วมีคุณภาพ
ใช่ของคนไทยคือแม่งสุดไปก่อนเลยใส่ด้วงใส่อะไรเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
เชื่อหลายคนว่าอยากฟังเครื่องคันนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่ป๊อปสตาร์ทผมไม่ได้สตาร์ทป๊อปสตาร์ทดีกว่าเดี๋ยวซื้อให้ครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับ ก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูให้ ไม่รู้ติดปะครับเพราะว่าไม่ได้สตาร์ทนานละ
ครบแม่เนี่ยนี่หมดไปกี่บาทพี่คร่าวๆ
อันนี้อะครับน่าจะราวๆสัก6-7 แสนได้ครับ
โอ้ยเสียงโคตรเล้า โอเคพี่พอ คือเสียงดีมากนะพี่
ดีครับ
ดีมาก เดี๋ยวเราจะเก็บ ภาพรถรอบๆให้ดูอีกทีนะครับเผื่อใครยังไม่ได้เห็นจุดไหนนะ แต่ถ้าอยากแต่งรถ Garage
Garage for Friend ครับ
forจะ for fun เลย go for friend ไปปรึกษาพี่ป๊อปได้นะครับผมแล้วก็พี่ป๊อปเขามีรถหลายคันเดี๋ยว ไว้ไล่ถ่ายให้ดูว่าพี่ป๊อปมีรถอะไรบ้างแล้วก็เพื่อนๆพี่ป๊อปนะแต่บางที
ได้ ได้
คนยังไม่ได้มีรูปแบบคลิปมินิไบค์เยอะแบบบางทีมินิไบค์กำลังมาอย่างเงี้ย
ครับ
คนกำลังเล่นเฉพาะไอ้ Monkey 125 พี่บางทีก็
เมื่อกี้ 125
คนก็เลยอยากเอ้ยสานต่อมินิไบค์มีอะไรบ้างเผื่อเขาอยากเล่นกันอีกเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมมาขอถามพี่ป๊อปอีกทีนะพี่
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปมากครับผม
ครับ